ให้คนดูสนุกได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ ว่างๆก็แวะมาครับ ก็ดูย้อนหลังก็ได้ไม่เป็นไรถ้าไม่สะดวก ไปเอาเอาตามเราสะดวกก่อนดีกว่า เอาคุณเรื่องอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่นี้ผมอยู่ ตรงทางที่เป็นสีเขียว
เนี่ยเห็นผมวิ่งไหม ผมวิ่งขึ้นบันไดมาเนี่ย
ได้ยินเสียง ผมอยู่ในท่อ
อ๋อออกมาขึ้นมาขึ้นมาจากท่อ
ผมขึ้นมาแล้วมีคนกำลังวิ่งพี่โอวิ่งมาเนี่ย
นี่ผมผมใช่ใช่ใช่
ตรงรถตรงเคนใช่ไหม
เนี่ยผมอยู่ข้างล่าง ท่อเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมยืนโยกอยู่เนี่ยผมยืนโยกอยู่
ใช่ไหม โอเคผมอยู่นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใครยิงไม่ใช่ไม่ยิงไม่ยิง
อ่าโอเคไปไอ้นั่นไม่ใช่ อันนั้น scav scav เปิดปุ๊บมันใส่เราหมดเลยนะข้างแบบอ่ะ
ไม่ยิง <laughs>
อันนี้ อันนี้จะเสี่ยงหน่อยนี่เขาเพิ่มตู้ตรงนี้เขาเพิ่มตู้เซฟอันนี้ หนึ่งตู้
อุ้ย
นี่ แล้วก็นี่ต่อ
อย่าได้มาปิดประตู
เสียง
มีคนเหยียบของนางกรวบ
ชั้นนี้คุณเรือนเอาไปเลยผมให้เดี๋ยวผมเอาของชั้นบน
อุ้ยขอบคุณครับ ไม่ใช่มีตัวอะไรเปิดประตูมา
เฮ้ยเออ
อ้าวอ้าวอ้าวเกิดอะไร